คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับสูตรมังกรทอง จากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรนะครับตารางวันของมังกรทองนะครับชื่นชอบเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์นะครับกดติดตามกดแชร์นะครับให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับฝาก FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับสูตรจากทางช่องก็ไม่ทำให้พี่น้องผิดหวังนะครับศุกร์ที่ผ่านมาเม็ดเดียวได้อยู่ที่6นะครับมา 6996 ตัวเจาะตัวเด่นเม็ดเดียวตามสูตร ก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับก็พากันคอมเมนต์เข้ามานะครับอยากชมสูตรนะครับ ตารางวันนะครับของมังกรทองแอดบวกสูตรไว้เรียบร้อยแล้วตามเต็มที่สุดความสามารถเช่นเคย จะตรงอกตรงใจ FC มิตรรักนะครับหรือเปล่านะครับไปรับชมสูตรพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ เลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับสูตรมังกรทองจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนไปรับชมสูตรนะครับเราก็มาสรุปข้อสอบนะครับหวยลาวพัฒนานะครับในเดือนตุลาคมพ.ศ. 2567 นะครับ ก็เลยครึ่งทางแล้วนะครับผมเดือน 10 แล้วนะครับอีก 2 เดือนก็สิ้นปี 67 นะครับก็จะเป็น 68 นะครับก็ อีกแค่ 2 เดือนนะครับก็คือพฤศจิกานะครับแล้วก็ธันวานะครับ ก็เลยครึ่งทางมาแล้วนะครับสำหรับเดือนตุลาคมนะครับผมพี่น้องนะครับเดินทางมาถึงครั้งที่5 ครั้งเข้าทั้ง5นะครับเข้าหน้าเข้าหลังเข้ากลางก็ถือว่าเข้า นะครับเพราะว่าข้อสอบแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับก็ถือว่ายังไม่หลุดไม่ลุยนะครับสำหรับไม่มาเลยสักครั้งอย่างนะครับข้อสอบล่าสุดนะครับออก599692นะครับบางที่เอา59นะครับข้อสอบล่าง นะครับบางที่ก็เอา99นะครับบางที่ก็เอา69นะครับข้อสอบล่างเน้นเลยนะครับแต่ละที่ไม่เหมือนกันแถวอุบลแถวอำนาจนะครับจะเอา59นะครับ สำหรับ6992บนด้วยกันงวดนี้เข้าเม็ดเดียว6นะครับมา96นะครับก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับก็พากันคอมเมนต์เข้ามานะครับอยากชมสูตรนะครับตารางวันของมังกรทองนะครับ แอดก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับก็จะใช้สูตร ตารางวัน นะครับ ก็จะใช้สูตรตารางวันของมังกรทองนะที่พี่น้องนะครับเป็นเลขตารางวันนะครับก็จะมีวันจันทร์นะครับอังคารพุธนะครับพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับก็สอบวันไหนคำนวณวันนั้นออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์ออกอังคารคำนวณวันอังคารนะครับ จะมาสรุปย่อยดูนะครับสำหรับวันศุกร์ที่แล้วนะครับผมเม็ดเดียว6นะครับแอดคิมกลับหัวให้ด้วยนะครับ69นะครับวันศุกร์ที่แล้ว นะครับสำหรับวันจันทร์ก็จะมีเลข9นะครับเลข5เลข7เลข4เลข6 2กับ0นะครับก็คือเลขส่วนเกินสามารถจบคู่จบวินได้เหมือนกัน แอดก็จะคัดลงชุดวินในตารางนะครับชุดวิน6ตัวพอนะครับ7 8 9ตัว10ตัวไม่ได้นะครับชุดวิน เดี๋ยวพี่น้องบ่นเอานะครับพี่น้องจะว่าเลข10ตัวไม่เข้าก็บ้าบอกระมังแล้วแอดประมาณนี้ชุดวิน6ตัวตามเลขออกเลยนะครับพี่น้องตามข้อสอบเราที่ออก0 2 5 6 7แล้วก็9นะครับสำหรับข้อสอบนะครับผม สำหรับเม็ดเดียวนะครับชอบค่อยตามนะครับเม็ดเดียวเน้นๆนะครับสายวิ่งสายรูด เน้นนะครับ เน้นรูดนะครับผมพี่น้องไม่เน้นเน้นรูดนะครับชอบค่อยตามนะครับ เน้นรูดอยู่ที่6สายวิ่งสายรูดรูด6นะครับเพื่อความชัวร์สำหรับ6แอดจะเจาะให้ไม่เยอะนะครับ เน้นรูดเลยนะครับชอบรูดนะครับถ้าเจาะแอดจะเจาะแค่3คู่ นะครับจะมี0 6 6 3เป็นเลขผสม แล้วก็6 5นะครับจะเจาะให้3คู่ ในบ้านแอดจะเจาะ5คู่นะครับใครกลัวพลาดก็จะเป็น0 6 2 6 5 6 7 6แล้วก็9 6นะครับ4 6ที่คัดออกไปก็ได้ถ้ากลัวพลาดนะครับหรือว่ารูดเลย นะครับเม็ดเดียวคือ6สำหรับ FC พี่น้องไม่ชื่นชอบ6นะครับอยากได้ตัวรองไว้นะครับผมบางทีก็กลัวพลาดนะครับอยากได้ตัวรองแอดจิมจะลองให้นะครับอันนี้คือรอง ถ้าไม่ชื่นชอบ6จะลองให้ก็คือ2 0นะครับ2 6แล้วก็2 9นะครับอันนี้คือตัวรอง นะครับ FC พี่น้องนะครับลองให้เลขในตารางมี6ตัวนะครับแอดคิมจะลองให้2คู่นะครับบางทีก็มาทั้ง3เลยนะครับบางทีก็มา2ตัวบางทีก็มา1ตัว3หลับหลุดเลยอย่าง นะครับถ้าไม่ชื่นชอบ2นะครับรอองอลองนะครับลองให้ตัวสุดท้ายก็คือ9นะครับ6กับ9ตัวเดียวกันกับหัวให้นะครับก็จะมี0 9 9 6นะครับแล้วก็97จดไว้แคปไว้นะครับสำหรับพระรองของเรานะครับ นี่คือตัวรองนะครับสำหรับตัวเด่นนะครับ6 6 5ครับตัวนี้65นะครับผมเขียน6 5 5 6ลอง63นะครับ65 62 29 96 97นะครับอันนี้คือตัวรองนะครับ สำหรับ FC พี่น้องไม่ชื่นชอบตัวที่แอดเจาะมาให้จับคู่ในตารางได้เลยนะครับบางท่านก็คอมเมนต์มาบอกว่าแอดคิมพารวยนะครับทำไม เม็ดเดียวตั้ง9ตัวนะครับฟังไม่ผิดนะครับเม็ดเดียวเน้นๆนะครับเอาไปเลยคือ6นะครับถ้าใครที่ชอบวัดใจเหมือนงวดที่แล้วเนาะเม็ดเดียวเอาไปเลยคือ6นะครับ60 63 2ตัวนี้ก็ไม่ต้องเอา 6ตัวเดียวแค่เล่ไปเลย ถ้า6มันยังมากอยู่ นะครับถ้า6เม็ดเดียวนี่มันยังมากอยู่ก็ หักเอาครึ่งหนึ่งนะครับมันจะได้ไม่เยอะ <laughs> เอา6ตัวเดียวนะครับผมใครที่ชื่นชอบเม็ดเดียวนะครับ ไปต้มยำทำแกงก็เอาแค่6นั่นแหละ ถ้าใครเม็ดเดียวฟังไม่ผิดอันนี้คือตัวรองต้องลองไว้นะครับบางท่านอยากได้ตัวรองบางแอดบางทีก็กลัวพลาดเสียวแวบๆนะครับบางทีเม็ดเดียวเราก็ตุยเหมือนกันนะครับก็ลองไว้พี่น้องที่ชื่นชอบอยากลองอยากกันเนาะฟังชัดเจนนะครับอันนี้คือรอง ถ้าไม่ชื่นชอบตัวรองเม็ดเดียวก็คือ6นะครับ สำหรับสูตรเจาะนะครับ4ตัวจะใช้เลขผสมนะครับก็จะมี90 65นะครับ50 59นะครับ56 62นะครับสำหรับนะครับ FC พี่น้อง6ตัวนะครับแอดจะเจาะให้อยู่ที่6 9 9 6 9 9 6 9 9 6 9 9 6 2 6 9นะครับสำหรับ6ตัวตามนี้นะครับสำหรับสูตร นะครับตารางวันของมังกรทองนะครับสำหรับเบิ้ลก็ระวัง66 22กลับหัวให้ด้วยนะครับ99ตามนี้นะครับสำหรับสูตรจากทางช่องแอดคิมนำโชคพอเลยก็มานำเสนอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับงวดที่แล้วเม็ดเดียว6ก็มา69ชื่นชอบก่อนออกไปก็ลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตามกดแชร์ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการคิดคำนวณข้อสอบเด็ดๆ FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อไป นะครับ สำหรับ FC พี่น้องอยากได้ข้อสอบแบบเรียกวิ่งล่างล่างอย่างเดียวไปเลยนะครับหรือว่าอยากจะได้วิ่งบนนะครับแบบบนอย่างเดียวนะครับวิ่งบน3ตัวมา3ตัวก็ได้ทั้ง3นะครับ วิ่งบนมา2ตัวนะครับ3ตัวเด่นได้ทั้ง3นะวิ่งล่างมีแค่2ตัวนะครับอยากได้ก็คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปอยากได้กี่ตัวอยากได้เม็ดเดียวหรือเปล่าข้างบนนะครับหรือว่าข้างล่างเม็ดเดียวก็คอมเมนต์มาบอกแอดก็จะไปคิดหาข้อสอบเลขวิ่ง FC พี่น้องรับชมคลิปต่อไปสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคไปเลยขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กับหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ